สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามช่องวิโรจน์พาเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการล้างทรายเด้อพี่น้องเด้อ ล้างทรายออกจากถังกรองครับ หลังจากเฮาใช้ไปแล้วประมาณ 4 ถึง 5 เดือนเนาะครับเนาะ เศษตะกอนหรือว่าเศษฝุ่นเศษดินต่างๆ ที่มาจากแท็งก์น้ำประปาเฮาเนาะครับเนาะ ก็สิเกิดการเกาะตัวของเศษฝุ่นเศษดินครับ นี่ครับ น้ำก็สิดำมะเมี่ยมแบบนี้เลยครับ ทรายนี่มาจากไสวะติ มาจากถังนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาจากถังทรายครับ มาจากถังทรายนี่ครับ พอเศษดินหรือว่าเศษตะกอนต่างๆ มาอั้นทรายนี่ น้ำนี่ก็จะระบายได้ช้าลงครับผม ก็จะเฮ็ดให้ถังนี่ล้นครับ สังเกตง่ายๆ ว่าถ้าน้ำล้นนี่ก็คือทรายเกิดการอุดตันครับพี่น้อง พอเรากวนแล้วแล้วครับ เราก็เอียงถังออกเลยครับ เอียงถังออกแบบนี้ครับผม ให้น้ำดำๆ นี่ออก พอแล้วเราก็เปิดน้ำใส่ใหม่ครับ ล้างอีก ล้างจนน้ำใสเลยเด้อพี่น้องเด้อ ล้างให้น้ำใสเลยครับ นี่ครับ อันนี้ยังมีเศษดิน เศษฝุ่น หรือว่าคราบสิ่งสกปรกต่างๆ ครับ ยังเกาะอยู่ในทรายอยู่ แล้วก็ทำการล้างแบบนี้สักสามสี่รอบครับ สามสี่รอบแล้วน้ำก็ใสขึ้นเนาะ พอน้ำใสขึ้นแล้วเราก็ค่อยบรรจุลงถังเข้าใหม่ครับ นี่ครับ เราเติมน้ำเข้าแบบนี้ เราก็ใส่จอบหรือพลั่วก็ได้ครับ กวน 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 กวนไปมา เพื่อสลายคราบดิน คราบสิ่งสกปรกต่างๆ ออกจากทรายครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการล้างถังซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เปิดท่อระบายถังที่หนึ่งคือถังหินครับ เปิดท่อระบายออกเลย แล้วก็สายยางครับ เสียบน้ำเข้าไปเลย เพราะว่าเศษดินเศษตะกอนต่างๆ มันก็สิอยู่ในนี่ครับ นี่ครับ ไหลออกมาดำเป็นทางเลย โอ้ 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 ถังที่หนึ่งถังหินนี่ เฮาสิทำการใส่วาล์วปิดเปิดไว้หม่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เปิดปิดไว้นี่สำหรับการล้างครับ การล้างหรือว่าการระบายน้ำที่เฮาล้างออกครับ นี่ครับ น้ำก็สิดำปิดปีแบบนี้เลยครับ ถังหินนี่ดนๆ ล้างเทื่อนึงครับ ปีละเทื่อครับ ปีละเทื่อก็ได้ หรือว่า 6 เดือนเทื่อนึงก็ได้ครับ ถังนี้หินนี่สิเป็นถังดักคราบตะไคร่ คราบตะไคร่หรือว่าคราบเศษดินต่างๆ ครับ สิดักอยู่ในนี้ พอเฮามาทำการล้างแล้วก็สะอาดคือเก่าครับ นี่ครับ ล้างจนน้ำใสเลยเด้อพี่น้องเด้อ ล้างจนเฮาแน่ใจว่ามันสะอาดครับ คือตรงนี้น้ำใสก็คือเศษดินก็สิหมดไปครับ พอสะอาดแล้วเฮาก็ทำการปิดวาล์วตรงนี้ครับ ปิดวาล์วตรงนี้ไว้เนาะ แหล่งต้นน้ำนี่ก็สิมาจากน้ำคลองเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ น้ำคลองหรือว่าน้ำห้วยข้างบ้านนี่แหละครับ สูบขึ้นมาใส่ท่อลำเลียงขึ้นมา เก็บไว้ด้านบน แล้วก็จะมาผ่านขั้นตอนที่หนึ่งครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือถังหินครับ นี่เป็นถังหินครับ ถังหินนี่ก็จะกรองพวกตะไคร่น้ำ ตะไคร่น้ำจะมาเก็บอยู่ในถังหินนี่ครับ พอล้นจากถังหินแล้ว ก็จะมาถังทรายเด้อครับเด้อ นี่ครับ ถังทราย อันนี้เป็นทรายที่ล้างแล้วครับ ล้างแล้วนี่ก็ทรายก็จะสะอาดครับ กระบวนการน้ำไหลก็จะไหลได้สะดวกครับ ไหลผ่านทรายได้สะดวก เนื่องจากว่าน้ำห้วยเป็นน้ำห้วยครับ ก็เลยต้องล้างบ่อยๆ ถ้าเกิดว่าน้ำบาดาลหรือว่าน้ำที่ใสอยู่แล้วเนาะ ก็สิดนๆ เทื่อล้างครับ ปีหนึ่งล้างเทื่อหนึ่งครับ ออกจากทรายแล้ว ก็จะมาถังถ่านเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เป็นถังถ่าน ถ่านก็ถ่านดังไฟนี่แหละครับ นี่ครับ ทุบให้เป็นเม็ดน้อยๆ ประมาณนี้ครับ พอผ่านทรายแล้วน้ำก็จะใสได้ประมาณหนึ่งครับ นี่ครับ การทำงานของเพิ่นก็สิมีถังบนเนาะครับเนาะ รองรับสูบน้ำห้วยมาไว้ แล้วก็ต่อจากถังบนลงมานี่ครับ เพื่อเป็นวาล์วปิดเปิดอยู่นี่ วาล์วปิดเปิดขึ้นไปครับ ขึ้นไปสู่ถังหินครับ ยามเฮาบ่ใช้เฮาก็ปิดไว้ครับ จากถังหินลงมาถังทราย ถังถ่าน การทำงานของเพิ่นก็เสียงน้ำจ๊อกๆ แบบนี้ครับ นี่ครับ การลงทุนซื้อถังก็สิซื้อถังที่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ถังนี่ครับ สามถังนี่ราคาอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ 500 กว่าบาทครับ 550 ถึง 560 บาทครับ ส่วนถังใหญ่ก็จะเป็น 2,000 กว่าบาท ถึง 3,000 อันนี้ช่างโรดได้มาซื่อๆ ครับ เพิ่นให้มาครับ ออกมาถังถ่าน ก็สิออกมานี่ครับ มานี่ มานี่ ต่อไปใส่ไหแดงไว้ครับ อันนี้ก็สิเป็นน้ำที่กรองแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ กรองแล้วก็จะใสประมาณนี้ครับ ครับ ใสปิ๊งเลย นี่ก็จะเต็มแล้ว พอมันเต็มแล้วเราก็ปิดไว้นี่ครับ ปิดนี่ปั๊บ น้ำก็สิหยุดไหลครับ ตอนนี้ยังค้างท่ออยู่ รอสักแป๊บหนึ่งครับ เพิ่นก็สิเซาไหล นี่ครับ ง่ายๆ ครับ น้ำก็สิจากน้ำห้วยครับ จากน้ำห้วยนี่สิเป็นขุ่น ขุ่นเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ขุ่นเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ครับ น้ำห้วยน้ำคลองเนาะ ก็จะออกมาใสสะอาดเลยแหละครับ ด้วยขั้นตอนการกรองง่ายๆ นะครับ เพิ่นเซาไหลแล้ว เนื่องจากว่าปิดวาล์วตัวนี้ไว้ นี่ครับ พามาเบิ่ง ลำห้วยใกล้ๆ ห้วยนี่ เพิ่นเอิ้นชื่อว่าห้วยเหล็กเปียกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ น้ำห้วยก็สิเป็นสีน้ำตาลประมาณนี้ครับ เนื่องจากว่าบ้านช่างโรจน์อยู่ติดลำห้วยครับ ก็เลยคิดอยาก เอาขึ้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้ทำการสร้างเครื่องกรองน้ำขึ้นมาใช้เอง บ่ได้ง้อน้ำประปาครับ นี่ครับลำห้วย ด้านนี้ก็ จะตื้นเขิน เนื่องจากว่าเพิ่นกั้นระบายตรงนี้ไว้เนาะ ครับ มีระบายกั้นไว้ น้ำอยู่นี่ใช้อยู่หมดแล้งครับ หมดแล้งบ่มีหมด อาจจะระดับต่ำแน่ ก็เหลือประมาณเพียงเอวครับ ที่เพิ่นลดแล้ว นี่ครับ หลังจากที่บ่ได้กรองกับที่กรองแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ช่างโรจน์ก็ได้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อให้พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะทำเครื่องกรองน้ำขึ้นมาใช้เองเด้อพี่น้องเด้อ ไว้ใช้อุปโภคบริโภคเนาะพี่น้องเนาะ เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจทำเครื่องกรองน้ำ เฮ็ดไว้ใช้เองในครัวเรือนครับ งบประมาณกะบ่กี่พันบาทครับพี่น้อง หนึ่งซื้อถัง สองสร้างแท็งก์ กะบ่กี่พันบาทครับผม หรือท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำ บ่ว่าสิเป็นน้ำสนิม น้ำกร่อย น้ำเค็ม น้ำบ่ใสสะอาด น้ำมีกลิ่น อยากใช้น้ำที่ใสสะอาดก็ลองทำตามคลิปที่ช่างโรจน์เฮ็ดไปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หรือท่านใดที่บ่เข้าใจในขั้นตอนใดก็สามารถโทรมาสอบถามได้ทุกวันทุกเวลาเด้อครับเด้อ ที่เบอร์ 0821407476 ครับ ย้ำอีกเทื่อหนึ่งครับ 0821407476 เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ